มาดูนะ เฮ้ย แอดจะบอกว่า แอดบันทึกไปแล้วรอบหนึ่งแล้ว เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ เหมือนแอดจะไปกดผิด มันก็เลยต้องมาบันทึกใหม่เนาะ อ่ะ ดู รี้ดอะไร มีคนบอกว่า หาไม่เจอ ว่าตอนที่ต้องอ่านมันเป็นยังไงเนาะ เนี่ย เมื่อกี้พูดไปซะเยอะเลย จนตอนนี้หมดคำจะพูดเลยเนี่ย โธ่ เซ็งเป็ด กดเข้าตรงนี้ เสร็จแล้ว ตืด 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 นี่ จะเข้าในฐานะที่เป็นคนอ่าน เพราะว่าแอดต้องเข้าไปอ่านเช็คนิยายตัวเอง คือเวลาจะอ่าน อ่านเป็นอยู่แล้วเนาะ อ๋อ งั้น นี่ กลับมาหน้านี้ เลื่อน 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 โอ้ย เลื่อน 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 มันจะมีซ่อนไว้เห็นไหม คือมันขึ้นได้แค่10 ตอน แล้วตอนอื่นๆน่ะ มันก็จะขึ้นให้ตรงที่มีลูกศรเล็กๆ ลูกศรเล็กๆ ก็คือตอนที่ 11 ถึงตอนที่ 15 ขึ้นเป็นลูกศร แล้วกดเข้าไปที่ลูกศร มันจะเผยตอนที่มันซ่อนเอาไว้ แค่นั้นแหละ แล้วก็มาดูวิธีโดเนท เห็นไหม เลื่อนเลื่อนลงมา หลังจากที่เราอ่านจบหมดทุกบทแล้วก็ เนี่ย มันจะขึ้นว่า โดเนทที่นี่ กดเข้าไป เนี่ยค่ะ แต่เราต้องเติมเหรียญก่อนนะ เติมเหรียญ มันก็จะให้เลือก ว่าจะให้กี่เหรียญ ประมาณนี้ วิธีเติมเหรียญแอดก็ทำคลิปให้แล้วเนาะ สำหรับใครที่ใช้ iPhone แอดไม่รู้จะช่วยยังไงอะ ลองพยายามดูเนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้จริงๆนะ เติมไม่ได้จริงๆ แอดก็มีช่องทางโดเนทให้ก็คือโอนมา ไม่จำเป็นต้องโอนเป็น100 200 300 หรือว่าโอนเป็นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย 10 บาท 20 บาทก็โอนได้ถูกปะ นั่นแหละ จะได้ไม่ต้องลำบากไปเติม ก็โอนมาได้เหมือนหยอดกระปุกอะ แอดก็หยอดกระปุกทีละ5 บาท 10 บาทถูกไหม เวลาคนเราหยอดกระปุกอะ ไม่จำเป็นต้องเยอะแยะหรอก แล้วก็สำหรับจอยลดา มีคนที่ยังเข้าอ่านไม่เป็น โหลดแอปมาก่อน แอปจอยลดานี่แหละ กดเข้าไป รู้สึกว่าอัดใหม่ไม่สนุกเลย เพราะอะไร เพราะว่า พูดไปหมดแล้วรอบแรก แย่มาก มือไปกดโดนตัวไหนก็ไม่รู้ มันเลยยกเลิกการบันทึก อันนี้หน้าแรกเนาะ หน้าแรกของมัน คอยจะดับอยู่นั่นแหละหน้าจอน่ะ ปิดซะ แล้วก็ อันเนี้ยส่วนใหญ่ที่แอดเลือกอ่านก็คือจะเป็นเรื่องที่จบๆไปแล้ว เนี่ย ส่วนใหญ่แอดจะอ่านเจนลิสเนาะ เนี่ยเดี๋ยวก็ไปกดโดนมันอีก เอาไว้ตรงไหนดี เอาไว้ฝั่งขวาดีกว่านี่ จะได้ไม่ต้องไปโดนมัน เนี่ย ประมาณนี้ อันนี้คือหน้าฟีด ช่องนี้คือช่องไลฟ์ แอดไม่ไลฟ์หรอก กลัวไม่มีคนมาคุย เดี๋ยวไว้มีแฟนคลับเยอะๆแล้วค่อยมาไลฟ์ดีกว่า ไลฟ์ตรงนี้ก็มีคนให้กิฟต์ให้เหรียญด้วยเนาะ แอดได้กิฟต์กี่ครั้งเอง อันนี้คือนิยายในคลังที่แอดอ่านอยู่เนาะ แล้วก็บางอันก็คือกด save ไว้ยังไม่ได้อ่าน ไม่มีเวลาค่ะ ไปเจอเรื่องที่แบบมีคนแนะนำมาว่าดีๆอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคก็ไปกดมาไว้ แล้วก็บางอันที่น่าสนใจสำหรับแอด แอดก็เลยนั่นแหละ กดเอาไว้ เกินกว่าครึ่งในนี้คือแอดยังอ่านไม่จบ แล้วก็บางอันที่เขาอัพค้างคาไว้ ไข่ย้อยคนกากกับดากันดาแอดชอบมากเลย Take a Bow เนี่ย สุดยอดมากเป็นนิยายแฟนตาซีแบบเป็นเนื้อหาใช่ปะ แอดไล่อ่านตอนกลางคืนอะ ไม่แน่ใจว่ากี่ชั่วโมง อ่านไปแล้วดึกมาก อ่านไปอ่านมาพอตอนสุดท้าย ก็แบบมันเป็นแบบรวดเดียวอะ รวดเดียวจบไปเลยอะ เหมือนอ่านหนังสือเล่มหนึ่งจบไปอะ เพิ่งจะรู้ว่ามันมีถึง50หน้ากระดาษ A4 อะที่แอดนอนอ่าน ตอนที่อ่านจบแล้ว คือนักเขียนเขาเขียนบอกว่า ขอบคุณที่อ่านมาทั้งหมด 50 หน้ากระดาษ A4 มีความอดทนมากในการอ่าน แต่เขาเขียนเก่งมากเลย เป็นแนวที่แอดชอบพอดี เลยอ่านได้เพลินๆยาวๆ สรุป 50 หน้ากระดาษ A4 งงมากแม่ อ่านไม่กี่ชั่วโมงจบ มันคงสนุกมากจริงๆใช่ไหม นี่ แล้วอันนี้ก็คือแจ้งเตือนกล่องข้อความของแอด ส่วนอันนี้ มาดูหน้านี้ โทรศัพท์เริ่มค้างแล้วนะ โดเนทค่าขนมเยอะๆ เผื่อไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ อันนี้คือหน้าของแอด เห็นไหม แอดติดตามอยู่ 26 คน แต่ว่าคนที่ติดตามแอดอะ มีแค่ 118 คนเห็นปะ เพราะว่าแอดเขียนแค่เรื่องเดียวไง เมื่อก่อนนี้เคยพยายามจะเขียน นี่มีคนให้กิฟต์เห็นไหม มันจะขึ้น top gift อันนี้คือนิยายเรื่องเดียวของแอด มีไม่กดเข้าไปดูหรอก มันมีนิยายที่ซ่อนเอาไว้ ซ่อนไว้ก็คือกำลังเขียน กำลังจะเขียน แผนเอาไว้ มีอันที่เขียนไม่สำเร็จ แล้วก็อันที่กำลังพยายามเขียน มันก็ค่อนข้างมีหลายเรื่อง แต่ว่ามันยังไม่มีเวลาที่จะทำให้มันสำเร็จ ก็เลยยังไม่ได้ลง ตอนนี้เลยมีนิยายแค่เรื่องเดียวก่อน อ่ะ เสร็จแล้วในเรื่องของจอยลดา มันมีแอปอื่นๆอีกนะ อย่าง Meb Corporation ก็เหมือนกัน Meb นี่ก็มีนิยายให้อ่านเยอะ ก็คือมันเป็นเครือเดียวกันเลยอ่ะ มันเป็นบริษัทใหญ่ของ รี้ดอะไร้ท์ อ่ะ เน็ตแอดไม่ดีแล้วหรือเปล่า เนี่ยหนังสือมันก็จะขึ้นมา มีหนังสือเสียงด้วยสำหรับคนขี้เกียจอ่าน อันนี้คือแอดกด save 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 ไว้ที่มันขึ้น 0% นี่ หมายความว่าแอดยังไม่ได้อ่าน คือเป็นเรื่องที่แอดสนใจทั้งนั้นน่ะ แต่คือยังไม่ได้อ่านแล้วก็ยังไม่ได้ฟังมันเลย เพราะอะไรน่ะเหรอ ไม่มีเวลา <laughs> มีร้านหนังสือ นี่ เอาไว้สำหรับซื้อ มีนิยาย การ์ตูน ทั่วไป เสียงอะไร ตกใจไหมเนี่ย หนังสือเสียง นี่ มีแบบฟรี มีแบบลดราคาเยอะแยะไปหมดเลย เอาประมาณนี้ เดี๋ยวเยอะเกินไป แล้วก็นี่ ฮ่า ธันวลัย ส่วนไอ้รูปหมาน้อยตัวนี้ What Does the Fox Say ก็คือเป็นเรื่องที่แอดอ่านค้างคาไว้ อ่านจบไปแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่ค่อยได้ใส่ใจรายละเอียด ก็จะประมาณนี้ พอแล้ว เมื่อกี้อัดไปเยอะมากเลยนะ ตอนแรกอะ แต่แบบ ตอนนี้ขี้เกียจแล้ว ขี้เกียจแล้ว แล้วก็เงียบเลย เฮ้ย <coughs> เสียงหมดแล้วด้วย โอเค งั้น <coughs> แค่นี้แหละ เดี๋ยวมีอะไรค่อยมาอัปเดตใหม่